ครับครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับผม คือเก่าครับแก๋วๆเชอร์วิสคือเก่าครับมื้อนี้ อ๋อนี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถอิเซกินะครับ NT ห้าห้าสี่ นะครับ อ่ากับเครื่อง อัดฟางนะครับกระมน นะครับของเฮานี่แหละนะครับ ก็ได้พามาเบิ่งนะครับตัวนี้ก็ เกียร์ที่ใส่ก็คือโล นะครับใส่โลนะครับโลสามโลสี่นะครับสำหรับตัวนี้ขึ้นอยู่กับความหนาความบางของเฟืองนะครับ อ่ะตัวนี้ที่เราใส่อัดกันนะครับถ้าเฟืองหนาก็ใส่ประมาณโลสามนะครับรอบก็อยู่ประมาณสองพันห้า นะครับรอบพีดีโอนะครับห้าร้อยสี่สิบรอบต่อนาทีนะครับ เกียร์ที่เราใส่ปั่น ตัวนี้ เป็นเครื่องอัดฟางของกระมุน เนี่ยคนขับก็สร้างซ่านะครับอ่า หรือว่าช่อง YouTube เพิ่นกะอาโกยเซอร์วิสนะครับ อ่าก็ติดตามของเพิ่นได้คือกัน นะครับตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นน่าจะใส่ยูโรสามนะครับลองตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ ก้อน สามารถปรับได้ยาวสุด เมตรสามสิบนะครับ อ่านี่นะครับที่ก้อนก้อนที่อัดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ บ่ถึงเมตรหรอกมั้งครับนี่ พอผมบ่ทันตั้งก้อนนะครับ สำหรับความแน่นบ่แน่นก็อยู่กับสปริงนะครับเราสามารถปรับตั้งได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องอัด นี่นะครับ นะนี่นะครับ
ไปเอามันเบิด
ช่างเพิ่นก็กำลังแนะนำ การใส่รอบกับเกียร์นะครับ นี่จะเป็นโซเฟอร์นะครับ
เวลาทำงานเนี่ยเข้าหรอกเพราะว่า
คนขับ ตัวนี้ไม่ทั้งรถไถนะครับ ไม่ทั้งเครื่องอัด
แม่น
นะครับ
แล้วก็ คือผมว่า
ตัวนี้
แล้วก็ยามมันเลี้ยวเลี้ยว
นะแล้วก็ชุดนี้ข้อดีของเครื่องอัดกระมวลก็จะมีชุด
บ่บ่อยากให้บ่อยาก
ไอ้สลิปคลัตช์นะครับ
บ่อยากให้ปั่นตอนนั้น
นี่ จะมีสลิปคลัตช์นะครับอ่ะนี่
อยากให้โกไปในโกซะก่อนแล้วเฮาเลี้ยวตั้งลำมันตรงๆเฮาจังปั่นก็ได้พ่อ
ตัวนี้เขาเวลามัน
เฮาเฮาบ่ได้อันนั้นเฮาคันเฮาปั่นจังซี่มันสิหัก
ติดต่อติดหยังเกี่ยวบ่ขึ้นมันก็สิฟรีนะครับ
กากบาทนะยามมันยามมันแตกไวไหมพ่อ
นะตัวนี้ ชุดเพา พี ที โอ สิหมุนฟรีแต่เครื่องบ่หมุนนะครับตัวนี้สิดี
บ่ได้แม่นเลี้ยวตั้งลำมันแต่ว่าขามันโค้งโค้งนั้นได้อยู่ผมจะบอกว่าผมตอนนั้นผมตีโค้งโค้งโค้ง
safety เครื่องนะครับ อ่า ตัวนี้สิดีนะครับ อ่าอันนี้ก็ท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้
เล็งเอาเลยครับมากกว้างใดกว้างใดมีเฟืองเอาเลยครับ
นี่นะครับ ตัวนี้รถเขาก็จะเป็นอิเซกิ
ตั้งลำมันได้ก่อนเดี๋ยวเขาจังไปเดินเครื่องอยู่หุ่นก็ได้ครับ
เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับห้าสิบสี่แรงม้า นะครับ ตัวนี้
ไปซะก่อนพ่อตั้งลำมันตรงกับคล้องเดี๋ยวอัดก่อน
เวลาปั่นเขาก็ใส่คันเร่งมือนะครับจั่งบ่ปวดขา นะครับ ผู้ใดมักเหยียบก็เหยียบเอาก็ได้ครับ แล้วแต่มักนะครับ แต่คันมักสำบายก็ใส่คันเร่งมือนะครับ อ่าคันผู้ใดมักทุกข์มักยากก็ เอา ตีนเหยียบเอานะครับ อ่าก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานนะครับ ตัวนี้
แม่นเขาต้องถอยสองเรา
อ่า ตัวนี้นะครับ นะ นะครับ
แม่นพ่อ เอาเอาหัวไปทางนี้เลย
<laughs> มันยังเข้าบ่ถึกลายนะครับ เดี๋ยวช่างเพิ่นกำลังแนะนำกันอยู่ นะครับตัวนี้
ตัวรถมันจะขึ้นที่
นี่ครับ อืมนี่ครับบรรยากาศนะครับ โอ้แดดก็ร้อนครับบรรยากาศ แค่นี้แต่มีร่มนะครับ
แต่แฮงมีแต่ผู้เฒ่าบัดนี้ก็แฮงเรียนรู้ยาก งานแล้ว
<laughs> เลี้ยวซ้ายไปขวาเลี้ยวขวาไปซ้ายแล้วว่ะ พอว่าเดี๋ยวพา ข้างหลังมันจะบุ่มด้วยครับ
เพิ่นคือบ่หาจ้างวัยรุ่นมาเฮ็ดวะ
นี่ครับ พานำไปเบิ่งนะครับ เอานี่นะผู้ใดสนใจเฟืองก็เพิ่นก็ขายนะครับอ่าตัวนี้ราคาก็ยังบ่เปิดนะครับ สอบถามได้ เฟืองอัดนะครับ อ่าท่านถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อผ่านผมก็ได้อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมมีเบอร์เพิ่นอยู่นะครับ อ่าผู้ใดสนใจอยากได้เฟืองไปให้งัว ให้ควายเฮานะครับ อ่าก็ จัดได้ครับ อ่านี่นะครับ พ่อก้อนเฟืองนี่ขายก้อนละบาทครับ
ยี่สิบห้าบาท
<laughs> อ่ายี่สิบห้าบาทพ่อนะนะครับสนใจก็ ติดต่อได้นะครับอ่าก้อนละยี่สิบห้าบาท นะครับมาเอาเองนะครับ ต่อนะผมมีบริการส่งนะครับ ตัวนี้ก็อยู่แถวอำเภอเมืองนะครับกาฬสินธุ์ เฮานี่แหละครับอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่เกียร์พีโออยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบรอบต่อนาทีนะครับ อ่าบ่ได้ใส่รอบไว้นะครับใส่รอบช้าๆนะครับ อ่า อัดไปเรื่อยๆนะ เบิ่งพาเบิ่งก่อนเครื่องตกนะครับ อ่า นี่นะครับ ก้อนก็อยู่ประมาณเม็ดนะครับเม็ด อยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักก็น่าจะประมาณ สามสิบห้านะครับ
แบบนี้แหละ
<laughs> แน่นเลยนะค่ะ อ่านี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ก่อนเฟืองก็สูงอยู่นะครับอ่า สูงสูงประมาณเมตรนะครับก่อน อ่านี่นะครับ ผู้คุมงานกะสร้างซ่าคือเก่าครับบ่ไหวนี่ละ อ่านี่นะครับกะซ่องเพิ่นกะ อาโกยเซอร์วิสนะครับอ่า ผู้ใดเป็น เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากติดตามนำแน่นะครับ อ่าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วครับ ฝากคอมเมนต์นะครับหรือว่ามีจุดใดที่แนะนำเพิ่มเติม ก็ได้นะครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะครับ <laughs> นี่เลยพ่อ ยายใส่คล้องไว้ก็ได้นะครับนี่ก้อนนี่ มันบ่ค่อยมัดไหมครับก้อนนี่ยายใส่คล้องไว้ก็ได้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัวเชียร์มันขึ้นนะครับ เครื่องกับบ่หนาปานใดนะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมขอจบไปซ้ำนี้สักก่อนนะครับผู้ใดเบิ่งแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะครับ ของแก๋วๆเซอร์วิสนะครับ ได้เฮ็ดเครื่องใหม่ๆให้ เอฟ ซี ให้เบิ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ